จากประเด็นข่าวหน้าหนึ่งสู่ไอเดียความสยองของ 5 ผู้กำกับมือฉมังแห่งค่าย GTH ที่จับ 5 นักแสดงชื่อดังมาพลิกบทบาทกับ 5 เรื่องราวเขย่าขวัญสั่นประสาทที่จะทำให้ท่านผู้ชมขวัญผวาจนหลับไม่ลง 5 แพร่งภาพยนตร์สุดสยองแห่งปี ที่ต่อยอดความน่าสะพรึงกลัวมาจาก 4 แพร่ง จะมาเพิ่มดีกรีความหลอนให้กับคอหนังสยองขวัญให้ได้ขนหัวลุกกันอีกครั้ง เพิ่มผีเพิ่มแพร่งจะแรงขนาดไหน ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง สำหรับเรื่องห้องเตียงรวม นับว่าเป็นแพร่งที่หลายคนรอคอยด้วยความสงสัยว่า ใครคือผู้กำกับหน้าใหม่ สุดท้ายก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน กลายเป็นคุณวิสูตร พูนวรรักษ์บอสใหญ่แห่งค่าย GTH นั่นเอง ที่มารับหน้าที่กำกับหนังเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยมีพระเอกสุดฮอตแดนวรเวชดานุวงศ์มาร่วมงานกับ GTH เป็นครั้งแรกเช่นกัน
ตอนของผมเนี่ยชื่อว่าห้องเตียงรวม ฮะเป็นเรื่องของห้องคนไข้รวมที่ชายหนุ่มคนหนึ่งก็แบบว่าเกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็จะเรียกว่าดวงซวยหรือดวงตกก็ได้คือ ดันมาอยู่ในห้องห้องนี้ที่เผอิญแบบเตียงข้างๆเขาเนี่ยเป็นชายแก่คนหนึ่งที่เหมือนกับว่ากำลังจะถอดสายเครื่องช่วยหายใจแล้วแค่รอว่าญาติจะมาถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วปรากฏคืนนั้นเขาก็เจอดีกับเรื่องอะไรบางเรื่องที่ไม่ควรจะเจอ
ขอโทษนะครับ ผมขอห้องเดียวไปไม่ใช่เหรอครับ
ห้องนี้ก็เหมือนห้องเดียวแหละค่ะ คุณลุงแกไม่รู้เรื่องอะไรแล้วล่ะค่ะ รอแค่ญาติมาดูใจค่ะ
แดนเนี่ยจะต้องอุ้มหนังทั้งเรื่องคือเขาจะต้องเป็นตัวละครที่ตกเป็นเหยื่อ ฉะนั้นผมอยากได้ตัวละครที่หนึ่งคนดูรู้จักสองคนดูต้องเอาใจช่วยเขาได้
หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเล่นยากมากเรื่องหนึ่งครับ เพราะว่า อยู่คนเดียวในห้องกับ คนป่วยที่ใกล้กำลังจะเสียชีวิตนะครับนั่นจะเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับโดนบีบคออย่างหนักกระโดดหนีคลานลงเตียงเพราะขาก็ขยับไม่ได้ ครับมัน ทุรนทุรายมาก ไอ้เทคเนี่ยประมาณ 2-3 เทคครับ แต่ไอ้ซ้อมเนี่ยครับ หนักครับ10 กว่าตะปบอยู่นะครับ <laughs> คุณวิสุทธ์ก็ตะปบเองด้วยครับ ก็เป็นการร่วมงานที่ ดีทีเดียวครับเพราะว่าคุณวิสุทธ์เขาจะชัดเจนในเรื่องของความต้องการว่าเขาต้องการอารมณ์แบบไหนเขาต้องการภาพแค่ไหน
เราได้ ผู้ที่มาช่วยงานนี้แบบโอ้โหแบบเรียกว่าเป็นกะทิของบริษัท ตั้งแต่คุณเก้งมาถ่ายภาพให้คุณศิลป์มาเป็นผู้ช่วยหนึ่งนะฮะ ยงมาเป็นถ่ายภาพนิ่งเอสมาดูแลเรื่อง acting coach คือกำลังใจอบอุ่นมาก
ผมว่าเรื่องห้าแพร่งนี้ก็จะเป็น มุมมองใหม่ของหนังผีเมืองไทย นะครับการมี ผู้กำกับ5คน มันก็มี5สี5ความรู้สึก5ความกลัวนะครับ การมีนักแสดงนำ5คนที่มี character แตกต่างกันออกไป ก็จะช่วยให้ หนังมันมีมิติมากขึ้น